ที่ดินตรงนี้มันเป็นดินที่แย่ที่สุดของในจังหวัดเพชรตอนแรงๆนี่นะพอพายุมาทีมันจะฝุ่นฟุ้งอย่างกับทะเลทรายอ่ะ
ดินเป็นทรายนะทำอะไรไม่ได้
ดินทรายดินกลางบางที่ก็เป็นกลางบางที่ก็เป็นทรายเนี่ยครึ่งหน้าแข้ง
พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่แห้งแล้งในปี สองพันห้าร้อยเก้า เราได้เลือกพื้นที่หุบกระพงแห่งนี้เพื่อช่วยเหลือให้กับเกษตรกรได้มีที่ทำกิน มีที่เรียนรู้ให้เกษตรกร มีที่ดินเป็นเครื่องมือให้เกษตรกรได้ทำการเกษตรกัน
คนหุบกระพงมาจากครอบครัวที่ยากจน แล้วก็พระองค์ท่านก็หยิบยื่นกับพืชชนิดหนึ่งหน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งประเทศไทยยังไม่มีเลยนะคะเมื่อก่อนนี้ พระองค์ท่านให้คนหุบกระพงได้รู้จักได้ปลูก แล้วก็ต่อมาก็ฐานะจากเราเคยยากจนก็พอมีพอกิน จนฐานะดีขึ้นอย่างทุกวันนี้ค่ะ
มีพระราชดำริใครจะมาเป็นสมาชิกก็ตั้งกลุ่มขึ้น เราก็อยู่ในกลุ่มของพระองค์ท่าน แล้วก็ท่านก็จัดสรรที่ดินให้ ทำกิน มีคนมาสอนทำการเกษตร ทรงเป็นห่วงราษฎรนะนะ พระองค์ท่านก็รับสั่งว่า มีที่นี้ให้แล้วก็อย่าไปขายนะ เอาไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลาน เดี๋ยวต่อไปมันจะไม่มีที่ดินอยู่
ท่านทรงยิ่งกว่าพ่อแล้วอีก ท่านอยู่นี้ ทรงทำทุกอย่างในประเทศ ท่านที่ทั้งที่เดินไม่ไหว ท่านก็ยัง ทรงห่วงใยพวกที่น้ำท่วมอะไร ทุกอย่างครับท่าน
อยากให้พวกเราได้มารับรู้ว่า พื้นที่แห้งแล้งกันดารเช่นนี้ก็สามารถทำการเกษตรได้ ถ้าเรารู้จักใช้หลักวิชาการที่ถูกต้อง รู้จักใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม
ท่านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรา ต้องขอกราบบาทพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านช่วยชุบชีวิตของพวกเราจากครอบครัวที่ยากจนมาให้อยู่ตรงนี้
มันหาที่เปรียบไม่ได้หรอกมันตื้นตันแล้วมันก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาของท่านนะ ถ้าไม่มีท่านเราก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ลูกหลานทุกคนก็สุขสบาย เพราะว่าได้รับเงินตรงนี้แหละทำมาหากินที่นี้แหละค่ะ
แล้วก็เราภูมิใจมากที่ได้อยู่ในใต้เบื้องพระยุคลบาท เป็นเหมือนพ่อภูมิใจที่สุด ซึ้งในพระองค์ท่านมากที่สุดค่ะ
รักใต้แทนได้ถ้าพูดว่า ใต้ได้